กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะซีนิเฟรกคุณผู้ชมนะฮะซีนิเฟรกนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเจ้าแรกหรือเป็นเพียงไม่กี่เจ้านะฮะที่นำเข้าผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
type two
อืม
เข้ามาในเมืองไทยทำไมถึงบอกว่า นำเข้ามาเพียงไม่กี่เจ้าเพราะว่า
อืม
สารสกัด type two เนี่ยนะฮะมันก็จะชื่อว่า C เอ่อ ยู ซี ทู นะฮะ
อ่ายู ซี ทู
ยู ซี ทู นะฮะนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกามีเพียงไม่กี่เจ้าที่กล้านำเข้ามานะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยประเด็นคือว่าเวลาเรากินคอลลาเจนเนี่ยอนุพันธ์มันจะใหญ่โมเลกุลมันจะใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยอ่ะโอเคกินไป
ครับ อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันใหญ่ไม่สามารถที่จะดึงดูดเข้าไปในร่างกายหรือว่าในกระบวนการการทำงานของร่างกายได้
อือฮึ ครับ ครับ
แต่เจ้าตัวนี้มันแตกต่างนะฮะเมื่อดื่มเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะไม่คาวแล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะฮะดื่มเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะตรงเข้าไปยังจอยของกระดูกเลย
อืม
หลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะฮะหรือ ยี่สิบ กว่าๆก็มีปัญหาเรื่องของการปวดเมื่อย
ครับ เออ
ทำไมต้องไปนวดนะฮะทีละสามร้อย ห้าร้อย หกร้อย พันหนึ่ง
อืม
ไปนวดไปประคบร้อนประคบเย็นนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคอลลาเจนในร่างกายของเรามันลดลงคอลลาเจนมันไม่ได้มีผลิตมาตลอดชีวิตนะฮะมันมีช่วงเวลาในการผลิตเมื่อมันหยุดผลิตตอนนี้เราก็กินบุญเก่าเมื่อบุญเก่าหมดมันก็คือความเจ็บปวดนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะเราต้องเติมเข้าไปนะฮะด้วยสารสกัดนั่นก็คือ
อืม ครับ
ยู ซี ทู เป็นคอลลาเจน type ทูนะฮะนำเข้ามาจากประเทศอเมริกาจะตรงเข้าสู่กระดูกจะตรงเข้าสู่ข้อต่อของร่างกายของเราเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ทำให้บรรเทาอาการปวดเมื่อยบรรเทาอาการปวดนะฮะหรือใครที่มีโปรแกรมที่จะต้องผ่าตัดกระดูก
อืม โอ้
ผ่าตัดข้อหรือต้องฉีดน้ำในข้อลองเปลี่ยนมาทานตัวซีนิเฟรกกันก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะอันนี้คือกระดูกนะฮะแต่ว่าผลพลอยได้ก็คือเล็บผิวผม
ลองดู ครับ ครับ
เราไม่พูดถึงแล้วกันอันนั้นมันได้เต็มๆอยู่แล้วแต่ว่ากระดูกเนี่ยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม
อืม
วันนี้ฉลองครบรอบ ห้าพัน กล่อง
อ่า
นะฮะเรามีโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะ โปรโมชั่นยอดขายนะฮะ ฉลองยอดขาย ห้าพัน กล่องนะคุณแม่นะ
อ่า
หนึ่งแถมหนึ่งลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หรือเป็นโปรนี้ครับ สองแถมสอง ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หรือจะเป็นเซตใหญ่ครับ ซื้อ สาม แถมไปเลย สี่ นะครับ ลดเหลือราคาพิเศษเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจกับ ซีนิเฟก ครับ โทรได้เลยนะฮะ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ สอง นะครับ หรือศูนย์
ฮะ
แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก นะฮะ รวมถึงที่นะเพจ Facebook นะฮะ ที่ ซีนิต้า ดอท ซี โอ ดอท ซี เอส นะครับ รวมถึงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยกับ ซีนิเฟก ครับ
อ่ะมากันที่ข่าวต่อไปเลยฮะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเราไปดูครับ สุดทนน้ำเพชรจุกเลยครับ เจอลวนลามในผับดัง เดินหน้าแจ้งความโดนเจ้าของร้านว่ากลับด้วยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
น้ำเพชรนะครับพร้อมเผยเรื่องราวถูกลวนลามที่ผับดัง แต่กลับถูกเจ้าของร้านเนี่ยด่าเสียเสียหายหายเลยว่าวันนี้เพชรได้มางานวันเกิดของเพื่อนสนิทที่ร้านจุดจุดจุดย่านเอกมัย
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
จนถึงร้านปิดเพราะว่าตำรวจลง ในระหว่างเนี่ยนะครับยืนรอรถอยู่ที่หน้าร้านนะคุณแม่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนจีน
ค่ะ อืม อืม
เดินมาตีก้น
อืม
นะฮะแรงมากเลยนะคุณน้ำเพชรบอกแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงก็เลยอะ
อ่าฮะ ค่ะ
เพชรก็เลยขอให้กาดเนี่ยไปบอกให้เขาเนี่ยมาขอโทษ
ค่ะ
เพชรจะไม่เอาเรื่องใดๆทั้งสิ้นถ้าเขาขอโทษนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนจีนคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้าน
ค่ะ
ซึ่งทางหัวหน้ากาดก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะลงมาขอโทษพร้อมกับเจ้าของร้านแล้วก็เฮ้ยโอเคถือว่ารับผิดชอบนี่นะฮะแต่พอเจ้าของร้านลงมาพร้อมกับผู้ชายคนนั้นกลับเปลี่ยนใหม่สิไม่ได้มาขอโทษ
ค่ะ ค่ะ ทำไมอ่ะ ค่ะ
กลับมาด่าว่าเราว่าเป็นเหี้ยอะไรขออนุญาตอ่านเลยนะฮะ
เออ เออ
ทำไมต้องขอโทษเขาไปทำอะไรให้
เออ
แล้วก็ดูถูกคนไทยมากเหยียดเหมือนเราเนี่ยเป็นผู้หญิงไทยแล้วก็ด่าว่าเราเนี่ยปัญญาอ่อนด้วย
อืม
แล้วก็ไล่เพชรบอกว่ามึงกลับไปซะคราวหลังอย่ามาเที่ยวร้านกูอีก
อืม
ก็เลยรู้สึกจุกไม่น้อยเลยนะฮะคุณน้ำคุณน้ำเพชรบอกว่าเหตุการณ์นี้โอ้โห ไม่ไม่ได้บันทึกในเหตุการณ์ตอนนั้นไว้นะฮะแค่ถ่ายไว้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยทำกิริยาแบบนี้กับเราอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปได้หนึ่งว่าเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ
คุณน้ำเพชรถ่ายมา
นะคะ คือคุณคุณเป็นเจ้าของผับ เราเป็นลูกค้าเราโดนลวนลามคุณทำนี้เหรอคะ โอ้ my god โอ้โห
อืมก็ไม่ได้เห็นว่าด่านะ
นะคะ
เออ
ไม่ได้เห็นว่าด่า
คือคุณคุณเป็นเจ้าของผับ
เขาไม่ได้ด่าแต่ว่ารีบบันทึกภาพเอาไว้ก่อนว่าเป็นคนเป็นเจ้าของร้านแต่ไอ้
เราเป็นลูกค้าเราโดนลวนลามคุณทำนี้เหรอคะ
อ๋อมันก็
ช่วงที่ด่า
โอ้
ไม่ทันไง
ช่วงอะไรกันอ่ะไม่ทันกันไง
my god
ไม่ทันไม่ทัน
เออแต่ก็ไม่รู้ว่ามีคนในร้านถ่ายเก็บไว้หมดหรือเปล่าไม่รู้ว่าใคร
โอ้โห
อืม
ถ่ายบ้างหรือเปล่าไง
อืมคนในร้านใครจะกล้าถ่าย
ไม่ใช่หมายถึงคนที่ไปเที่ยวด้วยกันไง
ใครจะกล้าถ่ายโยม
ทำไมอ่ะ
กูเคยเห็นแล้ว
เออ
คอมแบทลงหน้าวันนั้นนะ
เออ
สมัยก่อนนะ
เออ
อืม
คุณน้ำเพชรบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่สอนอคลองตันครับวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของแจ้งความหรือว่าจะ
ดูหมิ่นซึ่งหน้า
ลง เอออย่างนี้โดนคดีอะไร อะไรและสั่นหัว
ขอโทษก็คนขอโทษขอโพย
เออก็
มึงคิดว่าจะให้โทษประหารชีวิตเหรอ
อ้าวก็สั่นหัวอยู่ที่สั่นหัวก็จะไปรู้ว่ามัน
มึงนี่ก็ถามไม่ได้แปลกๆก็ดูหมิ่นซึ่งหน้ามันก็แค่ขอโทษขอโพยก็จบกันแล้ว
อ้าวก็ เออ
เออมึงคิดว่าจะต้องประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรเหรอดูหมิ่นซึ่งหน้า
แล้วทำไมไม่ขอไม่ขอโทษแต่ในร้านล่ะ
ฮะอารมณ์อ่ะอารมณ์ความเมา
อืม อืม
บรรยากาศเออลูกค้ารายใหญ่
เจ้าของร้านด้วยเนาะน่าจะสนใจนะกันบ้างนะ
เออ เขาไม่ได้ใส่ใจหรอกไอ้เพชรมาเที่ยวแค่ครั้งเดียวไอ้นั่นเขาอาจจะมาเที่ยวทั้งอาทิตย์
เออ อ๋อคนละเกรดกันไง
เอ อ คดีนี้ไม่มีอะไรดูหมิ่นซึ่งหน้าเออเหมือนสมมติใครมาด่าโอมอย่างเงี้ยดูหมิ่นซึ่งหน้าก็อยู่ที่ว่าโอมจะไปแจ้งความแจ้งความก็เสียเวลา
อืม อืม ครับ
เสียเวลา
เออ
เรียกมาเขาก็ให้ขอโทษ
อืม
แค่นั้นแหละ
ขอโทษก็จบกันไป
เออ
ต้องจ่ายค่าปรับไหมอย่างนี้
อาจจะให้จ่ายค่าปรับก็ประมาณห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะเออแค่นั้นแหละ
เออ ครับ
มึงว่าคนระดับนี้จะไม่มีจ่ายเหรอห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะ
อืม ก็รีบจ่ายรีบขอโทษแล้วก็จบกลับบ้านไป
เพราะส่วนใหญ่เขาก็ขอโทษกันไปเอ้ยวันนั้นพี่เมาพี่ขอโทษแล้วกัน
เออแล้วก็ก็เคลียร์กันได้
เออดูหมิ่นซึ่งหน้านะคะสมมติว่ามีคนเดินมาหน้าโอมอย่างเงี้ย
มันเป็นอย่างนั้น อืม เออ
แล้วบอกอีตุ๊ดอย่างเงี้ย แล้วโอมแค้นมาก
เออ
โอมไปแค้นมาก
จะแค้นเขาทำไม
โอมแค้น
เราไปแจ้งความแจ้งความแจ้งความเลย
โกรธมาไปแจ้งความว่าเขามาเรียกหนูว่าอีตุ๊ด จริงๆแล้วโอมไม่ใช่ตุ๊ดไงเอ
เออ
อ
โอเป็นผู้ชาย
โอมเป็นเก้ง
<laughs> เก้งนี่เป็นสัตว์ไง
<laughs> อะ
เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เป็นเก้งเป็นคำเปรียบเปรยเป็นคำเปรียบเปรยเป็นเป็นเก้งก็เป็นสัตว์จำอาเป็นเขาเรียกว่าอ่าสปีชีส์ใช้คำว่าสปีชีส์เดียวกับเกย์
อ๋อ เออ เออ
เก้งกวางหรือเกย์เออ
เขาบอกอยู่ว่าเป็นผู้ชาย
เออเกย์เขาไม่มีเกย์คนไหนเป็นผู้หญิงหรอกอีโอม
<laughs>
ไม่มีเกย์บนโลกนี้เป็นผู้หญิงสักคนหนึ่ง
เออ
นะคะถ้าเป็นระดับผู้หญิงถ้าเป็นชอบหญิงก็จะเป็นพวกเลสเบี้ยนเป็นทอมเป็นดี้
เออ
นะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดก็คือ แอล จี บี ที คิวนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนฉันก็ไม่รู้เนี่ยมาด่าหนูตุ๊ดนู่นนี่นั่นโอ้ยอะไรยอมได้ก็ยอมยอมไปเถอะลูกเอ้ย
อืม
บางทีเขาจับก้นจับก้นสมมติมีคนมาจับก้นโอมพี่เชื่อว่าโอมเนี่ยจะแอนรับ
<laughs> จะบ้าเหรอแม่
ใช่ไหมลัน
ไม่ทำหรอกน่าเกลียด
ใช่ไหมลัน เอออีโอม
เฮ้ยเราก็ต้องหันไปดูก่อน
หันไปดูว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายหน้าตาดีโอมก็บอกจับอีกครับเอ
เออได้ถ้าอย่างนั้นได้ถ้าอย่างนั้นได้
อเออจับได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแต่อีโอมตบคว่ำเลย ถ้าเป็นผู้หญิงเพราะอีโอมตบคว่ำเลยมาจับสะโพกกูทำไมเอ
<laughs> นี่ไม่ทำร้ายสิไม่ทำร้ายใครไม่เอา
อ เออเวลาไปเที่ยวเคยโดนไหมโดนจับโดน
ไม่มีไม่มี
โดนจับแขนจับอะไรอย่างเงี้ยเคยไม่มีแสดงว่ามึงต้องพิจารณาตัวเองมึงต้องเลิกเที่ยวแล้วนะเพราะว่าไม่มีใครทำอะไร
ไม่มีเลย เออใช่ จริงไม่มีใครมาทำเลยอะ
ไม่มีใครทำเหี้ยอะไรมึงเลย
ถือว่าปลอดภัยดี
ไม่ได้ปลอดภัยอ่ะ
<laughs>
เพราะรังเกียจ
เอออย่างน้อยเราไม่ต้องไปโดนอะไรอย่างนี้ไง อะอะไรมี
สมัยก่อนพี่ไปพี่ก็โดนนะตอนเด็กๆเลยอ่ะโดนโดนจับโดนอะไรอย่างเงี้ยสะกิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ โดนแซวโดนสะกิด
ไม่ไม่ไม่โดนสะกิดโดนสะกิดแล้วเราก็เฮ้ยอะไรอ่ะอืม
อืม ทำเสียงนี้ด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อืม อะไรเหรอคะ
เออ
อ๋อ
ก็ขอแค่จับนิดหน่อยอ่ะ
เหมือนเหมือนเพื่อนพี่ไปเที่ยวสีลมไง
เออ
อย่าไปเอ่ยชื่อ
ชื่ออะไรกัน
อีนัน
เออ
ไปเที่ยวสีลมแล้วก็ตัวดำ
เออ
ผมดำยาว
เออแต่งหญิง
แต่ไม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 ่แต่งเป็นเก้งแล้วมีฝรั่งแก่ๆอ่ะเคยเห็นผู้พันเซนเดอร์ไหมอย่างนั้นเลยอ่ะรุ่นนั้นอ่ะ
อ๋อ
เดินมาหุ่นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เออ
เดินมาแล้วก็มาสะกิดสะกิดสะกิดอีนันก็กำลังเลือกหนังไอ้ไอ้นี่กันเมื่อก่อนมาขายซีดีโปเนาะกำลังเลือกซีดีโปอยู่ก็สะกิดสะกิดมันก็นึกว่าอีเต๋าสะกิดอะไรพอหันไปถึงไม่ใช่ฉันไง
อืม อืม
เป็นตาลุงแก่ๆเนี่ยเออเขานึกอีนันขายบริการไง
ครับ อืม
เออเขานึกว่าอีนันเป็นกะไงเออ
อืม จะซื้อ
จะซื้อบริการเอออีนันก็ด่าไปเลย
เออ ด่าเลยไง
ด่าเลยในฐานะที่เราเป็นคนไทย
เออ
แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่มีศักดิ์ศรี
ก็เลยด่าไปว่า
อีนันถามว่า how much
เออ
เขาถามว่า how much
เออ
no
เออ
promotion เอ
<laughs> เวอร์ชัน
อ promotion อยู่ตอนนี้ห้าร้อย
เออ เออเออ
บาทเอ อ แล้วก็ จะให้พูดออกอากาศไหมล่ะ
พูดได้ เป็นคำคำอะไร
อะไร มันมีคำว่าซักด้วยไง
ไม่อย่าเลยคุณว่าอย่าเลยดีกว่าอย่างนั้นอ่ะเอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วกันนะฮะ แหมบอกโปรโมชั่นนี้ก็ไม่พอนะบอก detail ร้านด้วย
เอา เอา แล้วเจอคนพวกนี้มึงจะมากลัวทำหาอะไรล่ะ
ต้องสู้
เออเขาสะกิดกลับมึงก็จับเขาของเขากลับไปเลย
เออ
เขาตีก้นมึงมึงก็จับของเขากลับไปเลย
เออ
แต่มาขอโทษหนูด้วยนะคะอีเพชรมึงก็เยอะไปมึงอ่ะ
<laughs> นี่ย้อนกลับไปที่น้ำเพชรอีก
เออลูกสาวกูเอง
น้ำเพชรบอกนึกว่า นึกว่าไปแล้ว
ลูกกูเองอีเพชรเนี่ย
น้ำเพชรบอกกูยังกลับมาโดนอีก
อีเพชรเขาจับก้นมึงเนี่ยไปไปกูกูจับของมันกลับเลย
เออ
มึงนี่นะไปไปให้เขาขอโทษ
เออ
อีนั่นมันคงกลับบ้านเมืองจีนไปแล้วมั้งกลับไปซัวเถาแล้วมึงจะขอโทษอะไร
<laughs>
เออเขา
เออ
อาจจะมืออาจจะไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะจับจริงๆเป็นฉันฉันก็จะควับเลยเออถ้าใครแตะอ่างเราเราก็ต้องจับของมันคืนเออ
เออ อืม อืม เออ กลับมาจับมาจับกลับ
เธอต้องขอโทษฉันนะเมื่อกี้เธอติ้วฉันอย่างนี้เหรอ
เออ จับไม่ใช่
ติ้วฉัน
ติ้วเลยเหรอ
เออฉันโดน
อ๋อ
ติ้วฉัน
เออ
เธอต้องขอโทษฉันนะอืมขอโทษเพื่อ
เออ เออ
แล้วเขาพูดคนละภาษาคนจีนมันไม่พูดภาษาอังกฤษ
อืม เออ
อืมคนไทยก็ไม่พูดภาษาอังกฤษ
อืม
เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฟังกันไม่รู้เรื่องอีก <laughs> จริงอยู่นะฟังพูดไปเลย
พูดกันไม่รู้เรื่อง เอ อเขาเรียกว่าแตะอังแตะอังอืม
เออ เออ แต่อ่ำ
แต่จริงๆก็ไม่ควรนะ
เออ
อาชีพที่โดนแตะอังบ่อยๆก็คืออาชีพคนที่เป็นแอร์โฮสเตส
ครับ
นะคะก็จะโดนพวกไอ้พวกผู้ชายโรคจิตเนี่ยเขา
ฝรั่งหื่น
หมูอย่างว่าจะโอ้ยไม่ต้องฝรั่งหรอก
คนไทยด้วยกันหรือว่าใคร
คนเอเชียด้วยกันเนี่ยแหละคนเอเชียด้วยกันเนี่ยแหละ
ทุกคนนี่แหละอะ ภาพรวมเป็นผู้ชายแล้วกันอะ
ภาพรวมเป็นผู้ชายแก่
เออ
วัยกลางคนน่ะ
พอเดินเดินเดินไปปุ๊บสะกิดแล้ว
จับกาวโอบบ้างอะไรบ้างฉันเห็นมากบตาก็เยอะ
เออ แต่
วัยกลางคนห้าหกสิบจับก้นเด็กจับอะไรอย่างเงี้ยเออจับแล้วก็แบบพยุงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อืม เหมือนจะไม่อะไรแต่ก็อะไร
เด็กบาง เออเด็กบางคนมันก็ฉันต้องทำบุญให้หมอมแดกแต่เด็กบางคนมันก็ไม่ได้ไง
เออ ไม่ยอม
ไม่ยอม
ศักดิ์ศรีตัวเองมีเยอะ
แต่อะไรปล่อยๆได้ก็ปล่อยๆไปบ้างนะลูกนะ
เออเออ
มันจับเรานะเราก็จับของมันคืน
ไม่แต่ถ้าเป็นแอร์โฮส
จับแรงๆห้ามไปจับเขานะคะไม่ได้เพราะว่าเขา
แม้แต่ถ้าเป็นแอร์โฮสเตสไม่ได้นะ จะไปจับ จะไปจับคืนไม่ได้หน้าที่เรา
เขาเขาปฏิบัติหน้าที่มันเป็นงานนะคะ
ครับ แต่มันก็เห็นใจหน้าที่เขา
แล้วถ้าเกิดเขาจับพวกแอร์ใส่กางเกงล่ะ
อันนั้นแอร์เหรออันนั้นสจีไม่ใช่เหรอไม่ใช่สจวต
แอร์ใส่กางเกง
<laughs> สจี
เดินบิดกว่าแอร์อีกอะกูเห็นเดิน
<laughs> สจีสจี
สนามบินอะเลขแปดเลย
ไม่ใช่สจวตนะเป็นสจี
แอร์ก็ยังเดินปกตินะ
เออ
อีพวกนี้โอ้โหโดนแบบว่าโอ้โหเลข
อ่ะไปเลย
เลขแปดเลยอะ
สับได้สับ
สับได้สับเออ
เออ
เนาะ
แอร์แผล
เออแอร์ก็โอ้เอาอะไรไปสู้
เออเป็นไงล่ะ
มึงเอาอะไรไปสู้
ชุดนี้ก็รัดเปี้ยแล้วนะ
พี่ฉันนี่ เสิร์ฟอยู่สายการบินต่างประเทศเออเสิร์ฟอยู่สายการบินต่างประเทศนะพี่ดิฉันคนหนึ่งนะคะ
ครับ อ่า
เดี๋ยวเราก็เรียกแกว่าป้าป้าป้าเออแกเสิร์ฟนะคะด้วยความที่ว่าแกถูกฝึกฝนมาให้แบบว่า
ครับ เป็นยังไง
เออเป็นอาชีพบริการนะคะเอาบริการบนฟ้าแล้วเนี่ยก็ต้องมาบริการบนภาคพื้นดินด้วยภาคพื้นดินด้วย
ครับ ภาคพื้นดินด้วย ยังไง ยังไง
มึงก็ไปดูห้องน้ำตะวันนาน่ะพี่กูนั่งอยู่เต็มเลย
<laughs> อยู่บนฟ้าแล้ว
อยู่บนฟ้าเป็นนางฟ้า
เอ่ออยู่บนดิน
ก็เป็นนางฟ้า
ก็เป็นนางฟ้าเหมือนกัน เป็นนางฟ้าบนดิน
ทำบุญด้วยข้าวเป็นเศรษฐี
อ่า
ทำบุญด้วยกีเป็นนางฟ้า
เออนะฮะอ่ะนั่นแหละครับ ก็เป็นคนเป็นผู้หญิงไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนก็ต้องระมัดระวัง
จับมันคืนลูก
ดูแลตัวเองกันละกัน
ทะเลาะกันไปก็เหนื่อยมันอ้างว่าเมาสุดท้ายมันก็หมิ่นดูหมิ่นซึ่งหน้า
อืม แล้วก็มาขอโทษเราเนาะ
ไร้สาระคดีพวกนี้ตำรวจเขาไม่อยากจะรับด้วยเออ
เออ ครับ เออ นะฮะ อ้าว คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของมิจฉาชีพนะฮะ
ไปละ
กันบ้างดีกว่านะครับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เคยโดนโทรมาบ้างหรือเปล่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้เขาบอกว่า
วันนั้นจะเข้ารายการมันโทรมา
เออ
สิบตัวไอ้กี่ตัวนะที่ฉันบอกเฮ้ยไอ้บูม เนี่ยเบอร์แปลกๆว่ะมันเกินมันเกินเบอร์โทรศัพท์อ่ะ
เออ เออ เกินสิบตัว
แมนคอลเซ็นเตอร์แต่พอดีถ่ายรายการก็เลยไม่ได้รับ
เออ เออ นะครับ แต่ตอนนี้
เคยเคยรับนะสมัยก่อนนะแล้วทำเสียงชะนีรับฮัลโหลค่ะ
อืม อืม เออ
มึงทำเสียงบีบเสียงทำเหี้ยอะไรอีตุ๊ดบอกบีบมึงต้องอะไรคะ กูเป็นกระเทย โดนมาแล้วนะฉันยังโดนน้ำด่ามาแล้วนะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
เออ มันเลยสวนมาว่า
มึงทำเสียงทำเหี้ยอะไรอีตุ๊ดวะบีบเสียงทำเหี้ยอะไรอีตุ๊ดพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs> อยากขาย
มันหยาบอะกูกูอุตส่าห์แบบฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ก็รู้แล้วไง พูดดีๆแล้วนะเนาะเออ
เอ อกูอุตส่าห์บีบเสียงแล้วอ่ะเป็นชะนีน้อยฮัลโหลสวัสดีค่ะบีบเสียงทำเหี้ยอะไรอีตุ๊ดบอกเฮ้ยเฮ้ยพี่แค่นี้ก่อนนะคะ
เออ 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 <laughs> นั่นแหละครับ ตอนนี้อัปเกรดตัวเอง โอ้โห บางคนเนี่ย จ้างอ่ะพอว่าเป็นหน่วยงานนั้น เป็นหน่วยงานนี้ เป็นทั้งการขนส่งไปรษณีย์เคอรี่ หรือว่าจะเป็นตำรวจตำรวจ
ฉันฉันจะบอกให้นะมัน
กระทรวงนั้นกระทรวงนี้
คนเราถ้ามันไม่มีความผิดมันจะไปโอนเงินให้เขาทำไม
เออแต่ว่าก็มีการอัปเกรดก็แต่ส่วนใหญ่คนเขาไม่โดนหลอกหรอก แต่ว่าก็จะมีพวกอันนี้โทรมาเขาจะอัดคลิปอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะฮะ นักร้องชื่อดังอย่างเก่งธชยะเอง หรือว่าเก่ง The Voice เนี่ยนะครับได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอ
ทำไมอ่ะ
คุยโทรศัพท์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผ่าน ไอ จี นะฮะพร้อมแคปชั่นว่ารีบวางจังนะฮะยังไม่ทันเขาเรียกว่ายังไม่ทันขึ้นเนื้อเลยนะฮะ
อืม อืม เออ
ทำไมถึงไม่ทันขึ้นเนื้อเดี๋ยวมีคลิปไปดูด้วยเอาไปดูนิดหนึ่งครับ
อืม
อ๋องั้นขอชื่อนามสกุลหน่อยค่ะ
เอ้าแล้วแล้วโทรมาไม่รู้เหรอครับว่าว่าว่าโทรมาทำไม
คือเราติดต่อจากศาลอาญานะคะ คุณมีหมายศาลเรียกอะค่ะ
ศาลอาญานะ
อ๋อ
ศาลอาญาเขาไม่โทรหามึงหรอกเขาส่งตาคุดไป
แล้วแล้ว
ขอชื่อนามสกุลนะคะ
ที่บ้าน
อ๋อ แล้ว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 ที่ศาลเขาบอกหรือเปล่าครับว่าว่าชื่ออะไรครับ
อ่า ตอนนี้คือเรายังไม่ทราบอะค่ะ เราก็เลยขอขอชื่อนามสกุลของคุณหน่อยค่ะ ก็เช็คข้อมูลนะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคได้ครับ ผมผมชื่ออันนี้นะครับจดเอ่อมีกระดาษจดอยู่ไหมครับ
ค่ะ
ชื่อ อาง ย ชื่อนี้นะครับ
ลิซ่า
เดี๋ยวอะไรนะ
อีสัส ก็ถามชื่อไงก็บอกชื่อแล้ว
ก็ต้องเจออย่างเก่งนั่นแหละ
เออแล้วก็
ไม่ต้องเจออย่างนั้น
แล้วก็เลยนะ <laughs> แล้วก็วางสายไปเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เออ เออถ้าย้อนแล้วก็ศาลเขาไม่โทรหาคุณหรอกค่ะ
เออ เออ
ศาลเขาจะส่งจดหมายมาหาคุณอย่างเดียวค่ะ
เออ
และหน้าจดหมายจะมีครุฑค่ะ
เออ
ถ้าเขาส่งจดหมายปกติเป็นไปรษณีย์เนี่ยก็จะส่งในซองซองที่คุณรับรับจดหมาย
เออ อืม
แต่ถ้าคุณโดนคดีไม่ว่าจะเป็นแพ่งอาญาเนี่ยเขาจะแขวนไว้หน้าบ้านแล้วเขาก็จะถามว่าชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่ไหม
ครับ เออ
แล้วถ้าเกิดไม่อยู่เขาก็จะให้คุณเซ็นค่ะ
อืม
เออแล้วถ้าเกิดไม่อยู่เขาก็จะแขวนไว้หน้าบ้านเลยค่ะแค่นั้นแหละค่ะศาลเขาจะไม่โทรค่ะ
อื ม เออเนี่ยถามชื่อก็เลยบอกชื่อไปทำไมไม่จดนะไปไปด่าเขาทำไม
อืม ยกเว้นแต่ว่าเราเรายกเว้นแต่ว่าเราเนี่ย ขอเบอร์ขอเบอร์ศาลไว้แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นเบอร์ผมนะครับถ้าโทรมาให้เอาเบอร์มือถือเบอร์นี้ศาลเขาจะรู้กันแล้วเขาจะโทรมาหาเราว่า
อืม ครับ เออ
วันที่เท่านี้เท่านี้เอกสารยังขาดอยู่ให้เอาไปเอาไปเพิ่มเติมนะครับ
ก็เป็นเรื่องของ
อันนั้นพนักงานศาลแต่ไม่ใช่ผู้พิพากษานะคะไม่ใช่ผู้พิพากษาไม่ใช่อัยการนะคะ
เออพนักงานศาล เออ ครับ
ก็จะเป็นเป็นพนักงานศาลเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่ายังขาดเอกสารตัวนี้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 นะคะส่งอีเมลมาให้หน่อยนะคะ
เออ เออ
แค่นั้นค่ะ
เออ
หรือว่าจะส่งหรือจะมาเองก็ได้ที่ศาลอ่าจังหวัดอะไรอะไรอะไรมาตอนกี่โมงเขาก็จะบอกรายละเอียดให้หมด
อืม ก็ว่าไป เออ
เราต้องขอเบอร์ศาลไว้แล้วเขาจะเอาเบอร์นั้นโทรหาเราเอง
ครับ
เป็นเรื่องปกติของศาลแต่ศาลก็จะไม่โทรมาบอกว่ามาขอถามว่าชื่อคุณชื่ออะไรเพราะไม่ใช่หน้าที่ของศาล
เนี่ยแหละ เออ อืม
อืม
ก็ต้องเจอแก้เผ็ดอย่างเงี้ยแหละ
แล้วเกิดสมมติว่าโอเป็นโรคจิต
เหรอ
คอลเซ็นเตอร์จะมาหลอกเอาเงินแม่โออยู่ฝั่งเขมร
ฟัง
แล้วจะมาหลอกให้แม่แบบโอนเงินสักสิบล้านอย่างเงี้ยแล้วแล้วโอมโทรมาแล้วแม่รับสาย
อ่า เหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอทราบชื่อหน่อยครับ
อะไรนะคะ
พอดีว่าคุณมีอ่าเขาเขาเรียกว่าเป็นคดีเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของคุณจุดๆๆๆๆคนนี้
คุณอะไรนะคะคุณจุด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 
ชื่อนี้แหละครับอ่า
ชื่ออะไรคะ
ขอทราบชื่อคุณหน่อยครับ
ภัทรวรินทร์ค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ภัทรวรินทร์
นามสกุลล่ะครับ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะครับ
พี่อยู่แถวไหนคะ
<laughs> ฮะ
อยากเจอตัวจริง
แล้วก็พร้อมว่าอีสัตว์ <laughs> แล้วก็วางสาย เหมือนที่คุณเก่งโดนไง
ฉันก็ไม่รู้ว่าโอนกันไปได้ยังไงเป็นแสนเป็นล้านฉันก็ไม่เข้าใจ
เออ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือ่นกัน
แต่แต่แต แต่ว่าพักหลังมาเนี่ยคนที่ที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเนี่ยมันมีการแชร์เยอะไงแม่เขาก็จะเลยรู้ว่ามันมาไม้นี้ไม้นี้ไงเออ
มันมีมาตั้งนานแล้วอีโยม
ก็รู้แล้ว
มันมีก่อนที่พวกนี้จะระบาดอีกมีมาตั้งนานแล้วก็ไม่ค่อยจดไม่ค่อยจำกันยังไปโอนเงินให้มันอีก
ก็ใช่ไง อืม
มีเงินอย่างเดียวโอนไม่ได้นะ
เออ
ต้องรวยด้วย
ต้องรวยด้วยเอ
เอ อ
อ
ฉันก็ไม่เข้าใจ อืมโทรมา
อืม
ฉันก็ทำเสียงผู้หญิงรับ
เออ
ของฉันในชีวิตโดนโดนอยู่แค่ครั้งหนึ่งมั้ง
อืม
ครั้งสองครั้งมั้ง ฮัลโหลค่ะ
อืม
มึงบีบเสียงทำเหี้ยอะไรตุ๊ดโอ้โหอะไรอ่ะ
โหดจังวะ
โหดจังเลยอ่ะโหดสัตว์รัสเซีย
เออ
โอ้ตายละอะไรทำไมโหดกับกูอย่างนี้วะ
เออแค่พูดว่าฮัลโหลแค่นี้นะ
เออ
อะไรวะไม่ให้โอกาสเราอธิบาย
กูก็นึกว่าเพื่อนไงนึกว่าเพื่อนโทรมาแล้วก็ทำเหลือเป็นเสียงชะนีไง
เออ ไม่ให้โอกาสเราพูดเลย
เออ มันด่ากูเลยอ่ะกูก็เอ้าอะไรอ่ะ
นั่นน่ะเด็ โดนด่ากลับเลย
เออ เออในโอมลองบีบเสียงผู้หญิงฮัลโหลค่ะ
ไม่ทำ
ลองทำดู
ไม่เอา
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวก็โดนด่ากลับมา
เออนั่นแหละนะคะคุณผู้ชมเวลาใครที่ว่าอยู่บ้านดูรายการอยู่นะคะเวลาเจออะไรคุณชื่ออะไรก็
เออ อืม
คุณโกหกชื่อไปเลยค่ะพวกนี้มันสิบแปดมงกุฎค่ะ
บางคนนะแต่ว่าบางคนอ่ะเขาก็ทำโกหกชื่อนะมันก็ไปตามน้ำบางคนเขาไหลตามน้ำไงก็ปั่นกลับไงปั่นมาก็ปั่นกลับ
อืมอืม สมมติว่ามีคนโทรหาโอม
เออ
ฮัลโหลครับคุณโอมหรือเปล่าครับ
เออ อ๋อไม่ใช่ครับ
คุณโอมครับเอกภพใช่ไหมครับ
เออ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
คือตอนนี้นะครับคุณโอมครับคุณไม่ได้จ่ายค่างวดบัตรเครดิตมาหลายเดือนแล้ว
เออ แสดงว่าอันนี้
ของจริง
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 อันนี้ของจริง
คุณไม่ได้จ่ายค่างวดบัตรเครดิตมาสามเดือนแล้ว
เอออันนี้ของ
ยอดเงินทั้งสิ้นเก้าแสนกว่าบาทรบกวนคุณจ่ายขั้นต่ำมาหน่อยนะครับ
อันนี้คือของจริง
ของจริง
ถ้าพูดอย่างเงี้ยของจริงแน่นอน
ถูกต้องค่ะนะคะ
ถ้าสมมติว่ามาถามชื่อเนี่ยคือเราคิดง่ายๆคือสมมติว่าถ้าเราถ้าเราจะติดค้างหรือจะอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีชื่ออยู่แล้ว
ของ ของฉันโดนบ่อยเหมือนกัน
เออ
ฮัลโหลค่ะคุณเอกชัยหรือเปล่าคะ
อืม
หนู
อืม
เจ๊เป็นกระเทย
เออ
พูดอย่างนี้จริงๆจริงๆเจ๊เป็นกระเทย
เออ เออ
เอกชัยมันชื่อผู้ชาย
เออ
เจ๊ไม่ได้ชื่อเอกชัยเจ๊แจ้งไปหลายรอบแล้วนะหนูนะ
เออ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะแค่นี้ค่ะ
เออ
อืมเขาก็จะวางแล้วก็โทรมาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งคุณเอกชัยค่ะ
เออ
ไอเอกชัยนี่มันก็เฮียนะเอาเบอร์กูไปให้อีนี่ทำธุรกรรม
เพื่อนแม่หรือเปล่า
ไม่รู้
เอาให้โทรหาเราอยู่ได้
เออ
ก็ได้เราไม่ใช่เอกชัย
เออ ฉันอยากเจอ คอลเซ็นเตอร์ ประเภทนี้ชอบมากเลยอ่ะฮัลโหลค่ะ
เออ มันต้องเจอคนที่ต่อต่อปากต่อกรได้สบายอะมันจะมัน
คุณสมพงษ์หรือเปล่าครับใช่ค่ะชื่อสมพงษ์ค่ะ
อืม
เสียงเป็นผู้หญิงชื่อสมพงษ์
เออเดี๋ยวก็โดนด่าเดี๋ยวก็โดนด่ากลับมาอีก
อีตุ๊ดมีเสียงทำเหี้ยเลย อ่ะคุณผู้ชมฉลองครบรอบนะฮะยอดขาย ห้าพัน กล่องนะฮะอันนี้กินแล้วดีนะซีนิเฟล็กนะฮะ
ครับ ครับนี่เลย
เป็นเพียงไม่กี่เจ้าที่นำเข้าสารสกัด ยู ซี ทู นะเป็นคอลลาเจน
อืม
type ทู ลึกตรงถึงกระดูกเลยนะคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องผ่านอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะบำรุงถึงจอยใครที่ต้องฉีดลงไปนะฮะ
อืม ครับ
หรือใครที่มีอาการที่ต้องไปผ่าตัดลองทานตัวนี้ก่อนซีนิเฟล็ก
อืม
ลองทานก่อนนะฮะถ้ามันดีขึ้นคุณก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกเยอะ
ครับ อืม
อันนี้คือหลักๆของเขาเลยและผลพลอยได้ก็คือเล็บผิวผมนั่นเองคุณผู้ชมนะวันนี้ซีนิเฟล็กนะฮะมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นแบบนี้ฉลองยอดขาย ห้าพัน กล่องกับซีนิเฟล็กนะครับหนึ่งแถมหนึ่งลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซื้อ สอง แถม สอง ราคาลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และเซ็ตใหญ่เลยครับซื้อ สาม แถม สี่ ครับกับซีนิเฟล็กลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ สอง อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก Facebook ที่ ซีนิต้า ดอท ซี โอ ดอท ซี เอช นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะครับ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ